ส่วน
มีการค่ะมีการ
มันจะมีส่วนที่ไม่ค่อยจำเป็นนักเช่นว่าอาจจะเป็น
ค่ะ
ใช้ในกิจกรรมที่ไม่สำคัญหรือว่ากิจกรรมที่ว่านั้นสามารถจะหลีกเลี่ยงไปใช้ในเวลาอื่นได้เนี่ย ถ้าช่วยกันจัดตรงนี้ได้จะช่วยได้เยอะนะครับเยอะมากครับ
ค่ะ ท่านผู้ว่าคะแล้วมีการประเมินเอาไว้บ้างไหมคะว่าถ้าเกิดว่ารุนแรงที่สุดนี้ประชาชนจะได้รับผลกระทบนี่ไฟจะดับหรือว่าจะตกเป็นเวลานานแค่ไหน
คือขณะนี้เท่าที่ดูจากอาการเนี่ย เรื่องไฟดับเลยเนี่ยมันคาดการณ์ไม่ได้เนื่องจากว่าถ้าไม่มีอุบัติเหตุแทรกซ้อนหรือการใช้ไฟฟ้าสูงกว่าที่เราคาดการณ์ไว้มากๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ถึงกับไฟดับแต่ว่าอาการไฟตกเนี่ยมีอาจจะเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับซึ่งเนื่องจากว่า
ครับ
ภาคที่หยุดไปเนี่ยภาคตะวันตก
ค่ะ
เป็นไฟแหล่งไฟที่ป้อนภาคใต้ก็ดีแหล่งไฟที่ป้อนเข้ากรุงเทพมหานครก็ดีเนี่ย
ค่ะ
มันหายไปจำนวนเยอะฮะถึงแม้เราจะสามารถหาแหล่งอื่นมาแทนได้แต่มาไกลขึ้น
อืม
พอมาไกลขึ้นเนี่ยแล้วระบบส่งระบบจำหน่ายเนี่ย บางครั้งมันจะมีแรงดันที่ตกลงไปบ้างอาจจะต่ำลงไปบ้างนะครับ
ค่ะ
ก็ที่ผมเคยให้ข้อมูลไว้ว่าโซนที่อาจจะมีบาง
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ทุกบริเวณนะครับจริงๆแล้ว ฝ่ายจำหน่ายก็ดีทางกฟผ.เองนะ บางจุดที่เรามีอุปกรณ์ที่สามารถจะปรับแรงดันได้เราก็จะพยายามเอาอุปกรณ์นั้นเนี่ยมา
ครับ
ปรับนะครับมาปรับเข้าที่ให้เข้าที่ทำได้แต่มันอาจจะเนื่องจากว่ามัน
ค่ะ
แหล่งผลิตที่อยู่ขนาดใหญ่เลยในภาคตะวันตกมันหายไปเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้แรงดันในบางจุดเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานอยู่บ้างนะครับที่เราเรียกว่าไฟตกแต่ไม่ใช่หมายว่าไฟดับนะครับ
ครับ
ไฟดับนี่จะต้องเกิด เช่นความต้องการขึ้นไปสูงหรือในวันนั้นในช่วงที่ ปิ่มๆเนี่ย
เยอะมากจริงๆค่ะ
เกิดมีอุบัติเหตุเช่นว่ามีโรงไฟฟ้าแห่งใดแห่งหนึ่งทิพลงไป ขัดข้องขึ้นไปหรือสายส่งขัดข้องอย่างนั้นถึงจะมีโอกาสจะเกิดได้นะครับ
ค่ะก็ยังรับมือได้นะคะ
ครับแต่ว่าก็ถือว่าปิ่มมากสำหรับปีนี้นะครับเพราะว่าคือปัญหามันรุนแรงเพิ่มทุกปีเนื่องจากว่าการใช้ไฟฟ้าเราเนี่ยแต่ละปีเราก็จะเพิ่มประมาณ 1,000 เมกะวัตต์
ค่ะ
ในขณะที่เครื่องมือในการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันมีเท่าเดิม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นปัญหา อย่างหลังจากปีนี้ไปผมคิดว่าปีต่อไปนะถ้าหยุดถ้าเจอในช่วงที่ เมษายนที่มีการใช้ไฟฟ้าสูง มีความร้อนสูงเนี่ยโอกาสความเสี่ยงก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะเอาละค่ะต้องขอบพระคุณมากนะคะคุณสุทัศน์ปัทมสิริวัฒน์ค่ะผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะมาให้ข้อมูลกับเราก็ดูแล้วถ้าช่วยการร่วมมือกันคนละนิดคนละน้อยนี่ท่าทางจะไม่รุนแรงเหมือนที่หลายๆคนคาดการเอาไว้
ครับ ครับ อืม อย่าไปค้างอยู่ในลิฟต์แล้วกัน
อันนั้นก็น่าห่วงนะไฟตกนี่ก็น่ากลัวนะอันตรายเช่นเดียวกันนะมีอีกหนึ่งคนค่ะที่จะมาเมื่อกี้ในมุมของการไฟฟ้าแล้ว
นะครับ ครับ ครับ
มุมของผู้เชี่ยวชาญบ้างเขามองว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นแบบนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณมนูญศิริวัลค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
อืม ครับ ครับสวัสดีครับคุณมนูญครับ
ครับ สวัสดีครับคุณชุมานันท์สวัสดีครับคุณรุ่งโรจน์ครับ
ครับคุณมนูญครับมองว่า
ค่ะ
รัฐบาล จากมาตรการต่างๆที่ แถลงออกมาเนี่ยนะครับกับการรับมือวิกฤตพลังงานครั้งนี้เนี่ยคุณมนูญมองว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะแก้ไขปัญหาได้ในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เพราะว่าก็อย่างที่ทราบกันว่าเราใช้ก๊าซในการผลิตไฟฟ้ามากจนเกินไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอทุกครั้งที่ก๊าซมีปัญหาเราก็ต้องมานั่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากัน
ครับ
อืม
ก็เที่ยวนี้ผมก็หวังว่ารัฐบาลก็คงจะต้องแก้ปัญหาในระยะยาวนะครับ
ค่ะ
ครับ
แน่นอนในช่วงเดือนเมษาเราก็ต้องแก้ไขกันให้มันพ้นวิกฤตกันไปก่อนนะครับ
ครับ
แต่พอหลังจากนี้แล้วเนี่ยก็หวังว่ารัฐบาลคงจะเดินหน้าแก้ไขปัญหาระยะยาวกันโดยแก้กันที่ต้นเหตุนะครับ
ครับ
ก็คือว่าจะทำอย่างไร เราถึงจะลดการใช้ก๊าซในการผลิตไฟฟ้าลงและหันไปกระจายความเสี่ยงในการผลิตไฟฟ้าโดยหันไปใช้เชื้อเพลิงชนิดอื่นให้
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
อืม
เชื้อเพลิงที่สามารถเอามาทดแทนก๊าซได้เนี่ย มันมีอะไรที่เรียกว่าดูแล้วเหมาะสมบ้างไหมครับคุณมนูญครับ
คือถ้าจะมองในแง่ของต้นทุนนะครับ
ครับ
ก็เชื้อเพลิงที่จะมาทดแทนก๊าซได้มันก็มีถ่านหิน
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าจะพูดกันไปถึงเชื้อเพลิงที่มีต้นทุนถูกแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยก็น่าจะเป็นนิวเคลียร์
ครับ
แต่ว่านิวเคลียร์บ้านเราก็รู้สึกว่ามีคนต่อต้านกันเยอะนะครับ
โอ้
ค่ะ
ครับ
ก็คงจะต้องเก็บเอาไว้ก่อน
ครับ
อืม
รอจนกระทั่งมีคนเข้าใจ
ครับ
เรื่องของนิวเคลียร์มากกว่านี้
ครับ
ก็ค่อยหยิบยกมาพูดกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในระยะสั้นผมคิดว่าก็ต้องเอาเรื่องของถ่านหินสะอาด
ครับ
ขึ้นมาพูดกันนะครับเพราะว่าถ่านหินสะอาดตอนนี้ก็ทั่วโลกเขาก็ใช้กันนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าบ้านเราเนี่ยรู้สึกว่าจะได้รับการต่อต้านกันค่อนข้างมาก
ครับ
คราวนี้ถ้าไม่เอาถ่านหินก็ต้องไปดูในเรื่องของพลังงานหมุนเวียน
ค่ะ
เป็นพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์ชีวมวลอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าพลังงานหมุนเวียนก็มีข้อเสียก็คือว่าต้นทุนสูง
อืม ครับ
แล้วก็พลังงานมันไม่เสถียร
ครับ
คือถ้าไปสร้างพลังงานหมุนเวียนเท่าไหร่ก็ต้องสร้างโรงไฟฟ้าหลักเท่านั้นเพื่อที่จะ
ครับ
ดูแลว่าถ้าเผื่อเกิดพลังงานหมุนเวียนมันผลิตไฟฟ้าไม่ได้ก็ต้องมีพลังงาน หลักในการที่จะมาคอยเสริมพลังงานหมุนเวียนนะครับ
ค่ะแล้วมองว่ามาตรการในระยะยาวล่ะคะคุณมนูญคะอย่างนี้รัฐบาลควรจะรณรงค์หรือว่าชาวบ้านอย่างเราๆนี้จะให้ความร่วมมือด้านไหนได้บ้างที่จะช่วยรณรงค์ในเรื่องนี้ได้อะค่ะ
ครับ ครับ
ชาวบ้านอย่างเราก็น่าจะช่วยรัฐบาลในเรื่อง การประหยัดนะครับ
ค่ะ
อืม
เรื่องของการประหยัดพลังงานนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญครับ
ครับ
ถ้าเรายกตัวอย่างอย่างเช่นที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
ตอนที่เขาเจอเหตุการณ์สึนามิเนี่ยนะครับแล้วรัฐบาลเขาต้องตัดสินใจปิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไป
ค่ะ
ทั่วประเทศเลยนะครับตอนนั้นกำลังการผลิตไฟฟ้าก็หายไป
อืม
30% ถ้าเขาไม่ร่วมมือร่วมใจกันทั้งประเทศเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่สามารถจะผ่านวิกฤตการณ์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไปได้นะครับ
อืม
แต่ว่าด้วยความร่วมมือร่วมใจของคนทั้งประเทศทั้งประชาชนทั้งภาคอุตสาหกรรมทั้งรัฐบาลนะครับก็ทำให้ญี่ปุ่นนั้นสามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตการณ์ไปได้เพราะฉะนั้นถ้าเราดูญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้เรื่อง
ค่ะ
การที่เราขาดแคลนก๊าซสัก 1,100 ลูกบาศก์ฟุตต่อวันเนี่ยเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
เมื่อเทียบกับญี่ปุ่นนะครับ
อืม
งั้นถ้าเราร่วมมือกันประหยัดพลังงานกันดับไฟกันคนละดวงลดการเปิดแอร์กันวันละ1
ครับ
ชั่วโมง
ครับ
ค่ะ
หรือว่าปรับอุณหภูมิแอร์ให้สูงขึ้น
ครับ
ลดการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเหล่านี้นะครับถ้าทำกันจริงจังทั่วประเทศเนี่ยผมคิดว่าเราผ่านวิกฤตการณ์นี้ไปได้สบายมากครับ
ค่ะแล้วการที่เขามีการเตรียมตัวที่อาจจะต้องประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินด้านพลังงานนี่คุณมนูญมองว่ามันถึงเวลาสำหรับตรงนี้ไหมคะ
ครับ
โอ้ผมว่าก็จำเป็นครับเพราะว่าถ้ารัฐบาลไม่ทำอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ประชาชนก็ไม่ตื่นตัวครับ
ค่ะ
ครับ
คือเราก็ต้องยอมรับว่าเรา ผ่านในเรื่องของการรณรงค์ให้ประหยัดพลังงานกันมา มากมาย เยอะแยะแล้วนะครับ
ค่ะ
เรามีการรณรงค์กันมี Car Free Day
ทุกทาง ค่ะ
มีการปิดไฟลดรักษาโลกลดโลกร้อนอะไรต่ออะไรมากมายสารพัดสารพันเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
แต่เราก็ไม่เคยเกิดจิตสำนึกในเรื่องของการประหยัดพลังงานเลย แต่
อืม
อืม
ว่าเที่ยวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้ารัฐบาล ออกมาทำเป็นตัวอย่างแล้วก็ให้ทำให้ประชาชนเห็นว่าถ้าไม่ช่วยกันทำเนี่ยไฟดับนะ อันนี้ผมว่าจะช่วยกระตุ้นจิตสำนึกประชาชนได้เยอะเพราะว่าคนไทยเราต้องยอมรับนะครับว่าถ้าไม่จวนตัวจริงๆหรือตื่นเช้ามา
ค่ะ
กดสวิตช์ไฟแล้วไฟไม่มาเนี่ยก็ไม่ค่อยจะตื่นเต้นกันสักเท่าไหร่
ยังไม่รู้สึก
ครับ
เพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าตื่นเช้ามากดเปิดสวิตช์ไฟแล้วไฟไม่มาเนี่ยถึงจะรู้สึกตื่นเต้นว่าไม่ได้แล้วต้องทำกันจริงจังแล้ว
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับคุณมนุนครับ ในฐานะของผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานนะครับคุณมนุนมองว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยครับถ้าเปรียบเทียบกับอีกหลายๆประเทศที่มีสภาพสังคมเศรษฐกิจใกล้เคียงกันเนี่ยประเทศไทยถือว่าเราใช้พลังงานฟุ่มเฟือยมากกว่าประเทศเหล่านั้น
แน่นอนครับประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ใช้พลังงานฟุ่มเฟือยมากที่สุดในอาเซียนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวตามตัวเลขขององค์การสหประชาชาติเนี่ยประเทศไทยนั้นใช้พลังงานต่อ GDP ต่อหัวเนี่ย สูงกว่าทุกประเทศในอาเซียนนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
คือเอาจำนวนพลเมืองมาแล้วก็เอาการใช้พลังงานมาแล้วก็มาหาร
อืม
GDP ต่อหัวเนี่ยคิดออกมาเป็น
ครับ
BTU ต่อ GDP ต่อประชากรเนี่ย
อืม
การใช้พลังงานของเราเนี่ยสูงที่สุดในอาเซียน
โอ้
และก็สูงที่สุดต่อค่าเฉลี่ยโลกด้วยนะครับ
อือหือ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าประเทศไทยเนี่ยใช้พลังงานสิ้นเปลืองมาก
ครับ
เปื่อยมาก
ที่สุด
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าประเทศไทยนั้นโชคดีมากนะครับที่
ครับ
ไฟฟ้าของเราเนี่ยเรียกว่าไม่เคยติดไม่เคยดับไม่เคยมีปัญหาเรื่อง
อืม
black out
ค่ะ
ครับ
ไม่เคยมีปัญหาว่า ไม่พอใช้นะครับ
อืม
ถ้าเราไปอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์
ครับ
ไปอยู่ในอินโดนีเซียไปอยู่ในลาวในพม่าในกัมพูชาหรือแม้กระทั่งในเวียดนามเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราจะรู้เลยว่าพลเมืองของประเทศเหล่านี้เนี่ย ไม่ค่อยมีไฟพอใช้นะครับ
อืม
บางวันตื่นมาไม่มีไฟใช้
มี
ครับ
บางวันไฟติดไฟ
เวลาในการเปิด
ไม่ติดบางวัน
ค่ะ
ครับ
ไฟตกบางวันไฟดับอะไรเงี้ยนะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนของประชาชนในประเทศเหล่านั้น
ค่ะ
เอาละครับเนี่ยได้
แต่ประชาชนไทยไม่เคยเจอปัญหานี้เลย
ครับ
ค่ะ
ได้ฟังทัศนะ ของผู้เชี่ยวชาญแบบนี้เนี่ยคนไทยเองคงปฏิเสธความรับผิดชอบครั้งนี้ร่วมกันไม่ได้แล้วล่ะ
ค่ะ ใช่แล้วอย่างที่บอกคือไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาล่ะทดลอง
ครับ ครับ
ถูกต้องครับใช่
ดูเลยแบบนี้
ครับ
<laughs> ค่ะเอาละค่ะยังไงก็ต้องขอบพระคุณมากนะคะคุณมนูญสิริวัลค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานนะคะก็อย่างที่บอกต้องช่วยกันแต่เห็นภาพเลยนะถ้าตื่นมาแล้วเปิดไฟได้ก็ยังสบาย
ได้ครับ ครับ ครับ เออ อืม ตอนแรกฟังว่าวิกฤตพลังงานครั้งนี้เนี่ยเอ๊ะทำไมรัฐบาลไม่สามารถวางแผนรับมือได้ทำไมเราต้องมาอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงว่าไฟต้องดับแต่พอฟังคุณมนูญพูดว่าเอ๊ะ
ตื่น มันเป็นเพราะพวกเรานี่นะ
ต่อหัวต่อถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยในอาเซียนเรา
ค่ะ
ใช้เปลืองที่สุดไม่พอในระดับถ้าเทียบกันทั่วโลกเราก็ยังติดอันดับด้วย
เฉลี่ยทั่วโลก นี่แหละก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะเราเองนี่แหละทำให้การมาตรการในการรับมือมันก็ยากด้วยนะคะ
ครับ
มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะเขาบอกว่าถึงแม้ว่าภาคกลางอย่างกรุงเทพหรือว่าภาคใต้เนี่ยจะเสี่ยงไฟดับหรือว่าไฟตกนะคะทางโรงไฟฟ้าแม่เมาะบอกว่ายืนยันค่ะว่า17จังหวัดภาคเหนือเนี่ยจะไม่วิกฤตอย่างแน่นอนแต่ว่าคนภาคเหนือนะคะก็ยังมีส่วนช่วยได้เพราะว่าถ้าในช่วงเวลานั้นนะคะช่วยการประหยัดไฟก็จะสามารถค่ะช่วยส่งกระแสไฟเนี่ยนะคะมายังช่วยเหลือพี่น้องภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลา
อืม ครับ อืม อืม ครับ
11 นาฬิกาจนถึง 14 นาฬิกาค่ะก็ช่วยๆกันนะคะเป็นคนไทยด้วยกันช่วยกันประหยัดพลังงานละกันค่ะ
ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับกลับมาเรามีแบบอย่างมีตัวอย่างสำหรับใครที่อาจจะกังวลว่าเอ๊ะไฟจะดับไหมดับแล้วทำยังไงแล้วถ้าไม่ดับต่อไปจะมีวิธีการบริหารการใช้พลังงานยังไงเดี๋ยวมีแบบอย่างมาให้ชมกันด้วย
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปติดตามช่วงหน้าค่ะ
ครับ ครับ